ณ แดนสวรรค์ชัยฉิมพลี มีเหล่าเทวดานางฟ้าอาศัยอยู่มากมาย มีพระมหาราชิกเป็นผู้ปกครองดินแดน แดนสวรรค์แห่งนี้มีความสวยงาม สิ่งแวดล้อมต่างๆอุดมสมบูรณ์ มีอาหารการกินมากมาย เนื่องจากชาวโลกได้ถวายของกินชั้นเลิศแด่เหล่านางฟ้าเทวดาทั้งหลาย ณ โลกมนุษย์
พวกเรา ครั้งที่แล้วเราได้ไหว้ขอพรให้ฝนตก บัดนี้ฝนได้ตกตามที่เราขอแล้ว ไปพวกเรานำของไปถวายท่านเทวดากันเถอะ
ไปไป พวกเราช่วยกันเตรียมของกันเถอะ ชาวบ้านได้ช่วยกันเตรียมของและทำพิธีเซ่นไหว้
ท่านเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ลูกหลานนำหัวหมู ไก่ทอดน้ำปลา ทองหยอด ทองหยิบ ฝอยทอง น้ำหวาน น้ำอัดลมมาถวายเจ้าค่ะ
เชิญเจ้าค่ะ เชิญมารับประทานให้อิ่มหนำสำราญใจได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ คราวหน้าลูกจะถวายพิซซ่า ถวายไก่ KFC นะเจ้าคะ
พระพิรุณมีอาการป่วย หมอเทวดามารักษามากมาย แต่ไม่มีหมอเทวดาตนไหนสามารถรักษาให้หายได้ เป็นอย่างไรบ้างล่ะท่านพิรุณ
ข้าหายใจไม่สะดวก ติดติดขัดขัด เหนื่อยง่าย ไม่อยากขยับตัว ปวดหัวอยู่เป็นประจำเลย
อาการหนักอยู่นะท่าน อย่างนี้ท่านก็อดกินขนมที่ข้าเอามาฝากแล้วล่ะสิ
เอาอะไรมาฝากล่ะท่าน
นี่ไงข้าไปโลกมนุษย์มาซื้อขนมเล ตะวันคอนเน่และโปเต้มาฝาก
ของชอบข้าทั้งนั้นเลย เก็บให้ข้ากินด้วยล่ะท่าน
เสร็จข้าละทีนี้กินคนเดียวสบายใจ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ๊ยโอ๊ยข้าไม่รอดแน่ๆ ใครก็ได้พาข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชหน่อย
ท่านพิรุณขนาดหมอเทวดายังรักษาไม่หาย แล้วหมอยังโลกมนุษย์จะรักษาหายหรือท่าน
พาข้าไปก่อน ไปเร็วท่าน ไม่ไหวแล้ว
เทวดาได้พาพระพิรุณมาปรากฏตัวที่โรงพยาบาล มนุษย์อย่างเราไม่สามารถมองเห็นท่านได้ คนที่เห็นท่านนั้นแปลว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ ทั้งคู่ได้เฝ้าดูหมอตรวจคนไข้รายหนึ่ง แน่ใจนะว่าหมอมองไม่เห็นเรานะท่าน
ไม่มีมนุษย์หน้าไหนมองเห็นเราหรอก ใช่ไหมหมอ
เอ๊ะ เหมือนมีใครมากระซิบข้างหู คนไข้เดินเข้ามาในห้องตรวจ คนไข้มาหาหมอมีอาการยังไงบ้างคะ
เหนื่อยง่าย หายใจไม่สะดวก ปวดหัวอยู่บ่อยๆครับ เหมือนข้าเหมือนข้า
จากที่หมออ่านค่าน้ำตาลของคนไข้แล้ว คนไข้มีค่าน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ เดี๋ยวหมอจะจัดยาให้คนไข้ไปรับประทานนะคะ
ผมเป็นโรคอะไรครับคุณหมอ นั่นสิหมอ
คุณไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ โรคที่คุณเป็นเกี่ยวกับอาหารที่คุณรับประทาน
ยังไงครับหมอ
คุณต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานอาหารให้หลากหลาย ในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวัน ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ
อาหารที่มนุษย์นำมาให้ข้าก็มากมายไม่ซ้ำกันอยู่นะ ข้าแค่เพลิดเพลินในการกินมากไปหน่อยเท่านั้นเอง
มีหน้าไม่เคยเหลือถึงข้าเลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการรับประทานขนมในปริมาณที่มากเกินไป คนไข้ต้องรู้จักอ่านฉลากหน้าซองขนม ดูไขมันน้ำตาลและโซเดียมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถรับประทานได้มากน้อยเพียงใดด้วยนะคะ ของชอบท่านทั้งนั้นแล้วดูยังไงล่ะหมอ
ต้องดูยังไงครับหมอ
ถ้าปริมาณไขมันน้ำตาลโซเดียมรวมกันไม่เกิน 100 ถือเป็นฉลากสีเขียว สามารถรับประทานได้บ่อยๆ ถ้ารวมกันแล้วมากกว่า 100 แต่ไม่เกิน 200 ถือว่าเป็นฉลากสีเหลือง สามารถรับประทานได้แต่ไม่ควรรับประทานบ่อย ถ้าตั้งแต่ 200 ขึ้นไป ถือเป็นฉลากสีแดง ไม่ควรรับประทานหรือควรรับประทานในปริมาณที่น้อย
ได้ครับคุณหมอ ผมจะเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลาย ทานให้ครบ5หมู่ ทานในปริมาณที่พอดี ถ้าจะกินขนม ผมจะอ่านฉลากโภชนาการอาหารหน้าซองขนมทุกครั้งครับ
ที่สำคัญต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้อาการก็จะดีขึ้นแล้วค่ะ
ไปท่าน
ไปไหนล่ะท่านไม่พบหมอแล้วหรือ
ไม่แล้วล่ะ ข้ารู้โรคของข้าแล้ว ทั้งหมดเกิดจากการกินอาหารของข้าทั้งนั้น
1, 2, 3.
ต่อไปเราต้องระมัดระวังการกินให้มากขึ้นแล้วล่ะท่าน เรานำคำหมอนี้ไปเล่าให้เหล่านางฟ้าเทวดาแห่งสวรรค์ชัยฉิมพลีฟังกันเถอะ
ยังยังยังท่าน พาข้าไปที่ที่หนึ่งก่อน
ไปไหนล่ะท่าน
ไปซื้อเครื่องออกกำลังกาย
ได้เลยส่วนข้าจะเดิน และวิ่งแทนการเหาะ รับรองข้าจะแข็งแรงแน่ๆ